สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนการลงทุนใดๆ การลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับเกม unsleepsheepracing นะ เกมวิ่งแกะค่าย Bitkub Chain นะ ก็อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 62 นะ ก็ชื่อตอนว่า <laughs> อวสานนะ สายฟรีนะ มันจบแล้วนะ ก็ได้รับอีเมลจากทีมงานนะ สภาพ โอ้โห นะ อ่ะไปดูอีเมลจากทีมงานนะ จริงๆผมเห็นประกาศก่อนหน้านั้นประมาณสักชั่วโมงแล้วนะ อ่ะไปดูเมลจากทีมงาน ก็ทีมงานเนื่องจากทีมงานนะครับ อันยาวนานจึงทำให้ประกาศปรับตัวของเกมนะ เกม unsleepsheepracing ปรับเมื่ออันนี้ก็จะมีการปรับใช้วันที่ 16 สิงหานะ วันนี้ก็ 27 ก็ประมาณเกือบ 20 วันนะ 1 จะลด reward ตั๋วนะ ตั๋ว NFT นะครับ แกะที่ซื้อทุก วันที่ 16 ของเดือนเนี่ย โดยจะลด ไปเรื่อยๆนะ จำนวนตั๋วนะ และอาจเปลี่ยนแปลงในอนาคต 2 ยกเลิก ตั๋วนะ สำหรับ แกะฟรีนั่นเอง ก็คือพูดง่ายๆว่าแกะฟรีก็จะไม่มีตั๋วแล้วนะ ก็ปกติคนเล่นเกมนี้ก็จะรู้ว่า เขาก็จะแจกแกะทุกสายพันธุ์นะ 100 นะครับตอนนี้ก็แกะฟรีก็ไม่มีตั๋วก็ วิ่งไม่ได้นะ วิ่งได้ก็ต้องใช้เหรียญบู วิ่งนะ และทาง Bitkub Next ก็แม้แต่ยืนยันแล้วนะ ปกติก่อนประกาศหน้านี้เขาบอกว่า แกะฟรีเนี่ย ถ้าใครไม่ยืนยันก็จะไม่ได้ตั๋ว เราก็ทำ KYC ไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีผลอะไรนะ เขาก็ไม่ให้เหมือนเดิมนะ ที่ 3 ก็จะเป็นเพิ่มระบบ shop นะ แกะเจ็บนะ แกะเจ็บมันก็จะเหมือนกับ การเพิ่มเหมือนหลายๆเกมนะ นอกจากแกะที่เราต้องจ่ายค่าอาหารแล้วจะมีระบบแกะเจ็บอีกทุกครั้งที่ชนสิ่งกีดขวางจะลดเลือด4 HP ต่ำกว่า 20 จะไม่สามารถลงแข่งได้ก็นี่ก็ตามปกตินะ แล้วก็ใน บูออฟในการรักษาอัตรา1ต่อ1บังคับเติมเต็มเช่น เหลือ 35 HP จะต้องใช้ 65 บูเพื่อทำการรักษาอันนี้ก็ จุกๆอยู่นะ จุกอยู่ ก็นะลดรางวัล ลดรางวัลตั๋วโดยเฉพาะตั๋ว จะได้กลับมา 30% ที่ใช้ในห้อง คือถ้าตั๋วฟรีเนี่ย ถ้าเราเข้าเล่นใช่ไหม เขาจะแจกวันละ 100 นะเศษตั๋วจะปัดขึ้นเป็นเหรียญบู ห้อง 100ปกติก็จะมีห้อง 100 ห้อง 300 ห้อง 500 นะ ถ้าคนเคยเล่นนะ ก็ห้อง 100 ก็จะใช้ตั๋ว 30 และที่เหลือก็จะใช้ 70 คือพูดง่ายๆว่าถ้าจะเหมือนเขาจำกัดการเล่น คือ สมมุติว่าคนอยากเล่นสัก10ครั้งนะ เขาใช้ตั๋ว100หมดแล้วเขาก็ไปใช้เหรียญบูได้แต่ตอนนี้เนี่ย ตั๋วเนี่ย100ที่เขาแจกนะเราก็ต้องใส่เหรียญไป70 100เนี่ยมัน อาจจะเล่นได้แค่3ครั้งนะ คือมันต้องผสมกันคือจะจำกัดการเล่นนะ รางวัลที่1ที่จะได้นะคือปกติก็อันนี้ก็ปรับลงมาอีกนะโอ้โหปรับลงแบบมหาศาลเลยนะ175แล้วก็ได้ตั๋ว9ใบที่กลับมานะแล้วก็เหรียญบูอีก100ผม175ใช่ไหม อันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็น แกะเหรียญแกะ ขาวหรือเปล่านะแกะการแข่งขันนะน่าจะและอันนี้ก็บวกเหรียญบูที่ได้คืนมา นี่ก็จะได้คืนมานะ ห้อง100จะใช้แกะ1ใช้ตั๋ว100จะได้เป็น อ๋อเขาจะมีหลายๆห้องนะห้อง100เนี่ยก็จะได้75เท่ากับตั๋ว30แล้วก็เหรียญบูอีกนะก็จะไปประมาณนี้ก็พูดง่ายว่าแกะสายฟรีเล่นไม่ได้นะแล้วก็คือจะไม่ได้ตั๋วนะ แล้วก็ถึงมีตั๋วแล้วมันก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนะเพราะว่าถึงมีเหรียญแล้วมันจำเป็นต้องใช้ อะไรก็ใช้เหรียญบูคู่กับตั๋วนะถ้าไม่ได้ตั๋วมันก็ไม่มีตั๋วสินะก็ต้องซื้ออย่างเดียวนะตอนนี้นะ แล้วคนที่เล่นอยู่ก็ต้องเสียค่า ซ่อมแกะด้วย <laughs> ค่าเพิ่มเลือดนะ แล้วก็ต้องใช้เหรียญบูรักษา1ต่อ1นะเช่น35เหลือ35ปีก็ต้องใช้600โหมหาศาลเลยนะโอ้โหเจ็บปวดมากนะ ต้องกินอาหารแล้วต้องใช้เหรียญบู เจ็บปวดโอเคก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้น่าจะพอเข้าใจกันนะขอบคุณที่ติดตามเรารับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอก็จะเป็นลิงก์เข้าแกะเกมวิ่งแกะ ลิงก์กระเป๋า หาลิงก์เว็บ mega.io นะตลาดซื้อขาย NFT สมัคร Bitkub Next และช่องทางติดต่อ Bitkub ขายของก็สักเล็กน้อยนะใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตน 30 นาทีด้วยบัตรประชาชน ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงเปิดมา 5 ปี Binance Exchange อันดับหนึ่งโลกเทรดคริปโตนะ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ2ของโลกนะ เปิดมา 8 ปีเป็นเว็บต้นน้ำ OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครมาเทรดดูผมก็เทรดอยู่นะ สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้300,000 US ต่อวัน KuCoin เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา 4 ปี Gate.io ก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เปิดมา 10 ปี KUB Coin ก็ฟาร์มได้มีหลากหลายผลิตภัณฑ์สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ LBank ก็จะเป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา 8 ปีนะครับสายเกม Roblox ก็ติด1ใน 10 เกมสร้างรายได้นะครับ โรลคอยเล่นเกมได้เงินจริงนะขุดเหรียญบิตคอยน์อีเธเรียมดอคอยเหรียญอื่นสายฟรีห้ามพลาดนะคลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็ระมัดระวังให้ดีเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย